มีสื่อการเรียนการสอนอันนึงครับที่มาใหม่ในเว็บไซต์ที่คุ้นเคยเคยคุ้นบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกสื่อหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้นะครับ เพราะคิดถึงจึงกลับมาหา เพราะอยากรู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปนี้ครับพาทุกท่านกลับมาในบ้านที่คุ้นเคยเคยคุ้นนะครับ เพราะตอนนี้ไม่ใช่ตอนที่ 1 ไม่ใช่ตอนแรกครับ แต่คือตอนที่ 18 แล้วครับผมในเว็บไซต์ Genial.ly นะครับ
Okay.
ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ กดหยุดคลิปก่อนเลย แล้วไปสมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ Genial.ly กันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาชมคลิปนี้กันต่อ เพราะว่านะครับเว็บไซต์นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่รวมสื่อการสอนเกมการสอนเยอะแยะมากมายมาก และที่สำคัญที่สุดคือมีให้ใช้ฟรีด้วย และที่เจ๋งคือสร้างง่ายนำไปใช้ได้จริงนะครับ ในวันนี้พาทุกท่านกลับมาดูเกมเกมหนึ่งครับ แล้วก็ไม่น่าจะใช่เกมสุดท้ายด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เห็นมีเนื้อหาอัปเดตค่อนข้างที่จะหลากหลายเลย แต่ว่าในวันนี้เนี่ยจะพามาทดลองนะครับ สื่ออันนึงหรือว่าเกมอันนึงก็ได้นะครับ ที่ชื่อว่า Secret Image Quiz จะสามารถนำไปใช้ในเนื้อหาวิชาของคุณครูแต่ละท่านได้อย่างไร แต่บอกเลยนะครับว่าสามารถเปลี่ยนแปลงข้างในได้ เพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่ามันใช้ได้ในทุกๆวิชานะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด Subscribe ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมกันก่อนนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับ กดแล้วไปชมกันต่อได้เลย โอเคครับ เราจะมาตั้งต้นในส่วนของ Creation หรือหน้า Create ในเว็บไซต์ Genial.ly นะครับ ใครที่ไม่รู้ว่าเข้ามาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 นะครับ ใน playlist ของ Genially ก่อนนะครับ ซึ่งก็สามารถไปที่ YouTube ของ Teachdent Share กด playlist แล้วก็เลือกไปรับชมได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจจริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะทยอยสะสมดูไปทั้งหมด 17 ตอนที่ผ่านมารวมถึงตอนนี้ด้วย และตอนที่จะตามมาอีกข้างหน้านะครับ เพราะบอกว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยดีจริงๆนะครับ หลังจากที่เข้ามาในหน้า Create แล้วนะครับ เราจะกดไปที่ Gamification นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง เมื่อกดแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วเนี่ย เราจะกดไปที่ตัวกรองนะครับ หรือว่าฟิลเตอร์ที่เขียนว่า all premium free นะครับ เราจะติ๊กถูกที่ premium ออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ติ๊กที่คำว่า new only ครับ นี่เลยก็จะได้นะครับ เนื้อหา หรือว่านะครับในส่วนที่เป็นอันใหม่นะครับ ที่เขียนว่า new ตรงนี้แล้วก็เป็นแบบฟรีๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ แต่เราจะโฟกัสไปที่แถวที่ 2 อันที่ 4 นะครับ ที่เขียนว่า Secret Image Quiz นะครับ ลองกดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะมีตัวอย่างของเกมให้ทดลองเล่นตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่กดนะครับ เราจะกดไปที่ Use this template ได้เลย ก็คือการเลือกใช้เทมเพลตนี้นะครับ หลังจากที่กดแบบนี้แล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะเปิดแท็บใหม่เข้าไปสู่ในหน้าของการแก้ไข เดี๋ยวเราไปแก้ไขพร้อมๆกันครับ อย่างที่เกริ่นนำไปแล้วครับว่าเว็บไซต์ Genially เนี่ยสามารถแก้ไขเนื้อหาเป็นของตนเองได้นะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณครูจะสอนวิชาอะไรก็ตาม ระดับชั้นไหนก็ตาม เนื้อหาอะไรก็ตามนะครับ จะสามารถแก้เนื้อหาหรือไส้ในของเกมเนี่ยเป็นรายวิชาของตนเองได้ นั่นหมายถึงว่าจะสอนอะไร สอนวิชาไหนระดับชั้นใดก็ตาม ก็สามารถแก้ไขเนื้อหาเป็นของตนเองได้นะครับ หลังจากที่เปิดเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเจอสไลด์อยู่ทั้งหมด 13 สไลด์ด้วยกันนะครับ เริ่มต้นจากสไลด์ที่1เนี่ย เราสามารถลบรายละเอียดตรงนี้ออกได้นะครับ นี่เลยลบออกในลักษณะแบบนี้ หรือจะเปลี่ยนชื่อของเกมก็ได้นะครับ หรือจะถ้าเกิดเราไม่ลบเราอาจจะใส่ภาษาไทยเพิ่มนะครับ เช่นนะครับปริศนานะครับ รูป อะไรเอ่ยนะครับ หรือใครจะตั้งชื่อกิ๊บเก๋ก็นี้ได้นะครับ อะไรเอ่ยที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเกม ปริศนาคำทายรูปภาพอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณครูจะตั้งเลย แต่ว่า ผมขออนุญาตตั้งชื่อแบบ ที่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นะครับ ก็คือปริศนารูปอะไรเอ่ยนะครับ ซึ่งเราอาจจะกำหนดหัวข้อไปด้วยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูสอนเกี่ยวกับเรื่อง จังหวัดในประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะปริศนารูปภาพอะไรเอ่ยประเทศไทยนะครับ ปริศนาอะไรเอ่ยอาหารไทยนะครับ ปริศนาอะไรเอ่ยอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดเป็นเนื้อหาอะไรนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราจัดการแก้ไขเนื้อหาในสไลด์ที่ 1 แล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูสไลด์ ที่ 2 กันนะครับ ในส่วนของภาพที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ มันจะเป็นคู่นะครับคำว่าคู่หมายถึงอะไรครับ ก็คือ2ต่อ3นะครับ เนี่ยเหมือนอันเนี้ยเป็นหน้าที่เป็นรูปภาพที่ซ่อนไว้นะครับ มีตัวเลือกขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ แล้วหน้าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเฉลย เห็นไหมครับ 2 3 4 เป็นแบบนี้ 5 เป็นเฉลย 6 เป็นแบบนี้นะครับ 7 เป็นเฉลย 8 เป็นแบบนี้นะครับ 9 เป็นเฉลย 10 เป็นแบบนี้ 11 เป็นเฉลยนะครับ จะคู่กันไปในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เราทำการเปลี่ยนภาพเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนเป็นคู่ ถามว่าการเปลี่ยนภาพยังไงไวที่สุดครับ เราจะใช้วิธีการ replace หรือการแทนที่นะครับ ผมจะกดไปที่ภาพภาพนั้น นะครับ อย่างเช่นในสไลด์ที่ 2 ผมคลิกไปที่ด้านหลังตรงนี้นะ แล้วกด Replace ครับ กดคลิก1ครั้งเลย หลังจากที่เรากด Replace แล้วนะครับ ให้เรากดคลิกไปที่คำว่า Your Computer ในกรณีที่เรามีภาพอยู่ที่คอมพิวเตอร์นะครับ ใครจะใช้เป็น URL ค้นจาก Pixabay นะครับ แล้วก็อื่นๆก็ได้ในลักษณะแบบนี้ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกวิธีไหน แล้วก็รูปภาพของเราเนี่ยมีอยู่ที่ไหนนะครับโอเคในที่นี้ผมจะลองที่ Your Computer นะครับ กดทำการลากมาใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดอัปโหลดก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมกดอัปโหลดนะ ผมคลิกไปที่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะทำการเลือกนะครับ สิ่งที่ต้องการเข้ามานะครับ นี่นะครับ ภาพผมอยู่นี่กด Open เข้าไป อย่างเช่นผมจะลองเลือกอันนี้ก่อนนะครับ กดปึ้ง รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเหมือนภาพนี้มันมีขนาดที่เยอะเกินไปนะครับโอเคถ้างั้นผมจะลอง search ดูนะ search ภาพตรงนี้นะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่า Japan นะครับ เมื่อกี้มันขึ้นบอกว่าภาพของคุณเนี่ยมีขนาดใหญ่ เพราะว่ามันไม่ให้เกิน5เมกะไบต์นะครับ โอเค ผมจะลองอันนี้ก็ได้ แล้วกด replace นะครับ เห็นไหมครับทำการเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ กด replace เหมือนเดิมนะครับ ค้นตรงนี้ โอเคนะครับ ใครที่ภาพขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะต้องไปย่อในเว็บย่อรูปภาพก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการย่อผมคิดว่าทุกท่านน่าจะทำกันได้นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนภาพแล้วเราก็จะมาเปลี่ยน choice กันนะครับ โอเค อย่างเช่นผมพิมพ์ว่านี้นะครับ Korea เฉลยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากยุ่งยากนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่ในตำแหน่งเดิมที่เขาทำการใส่ไว้แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันเดิมนะครับ ในข้อนี้เนี่ยนะครับ เป็นที่อันตรงกลางนะครับ เราก็เปลี่ยนอันตรงกลางให้เป็นอันที่ถูกต้องนะครับ ส่วนอันซ้ายกับขวาเนี่ยก็เป็นตัวลวงนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนนะโอเคนะครับ อันนี้สุดท้ายเป็น Thailand นะครับโอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ลองกด preview ดูนะครับ มาเดี๋ยวลองดูสไลด์นี้นะครับ แล้วกด preview โอเคนะครับ ลองกด preview ในลักษณะแบบนี้ ก็จะกดนะครับ ปึ้งนี้ลืมเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะโอเคนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเฉลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้โอเค ลองดูครับ กด preview นะ แล้วก็กด นี่นะครับ ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะขออนุญาตลองพาทำอีกสักอันหนึ่งนะครับ Replace เหมือนเดิมครับ จะลองเลือกจากคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะ จะใช้ความพยายามนะครับบอกว่ารูปภาพที่คุณเลือกเข้ามาเนี่ย จะต้องมีขนาดไม่เกิน 5 เมกะไบต์นะครับ โอเค อันนี้ผมจะลองภาพนี้ ถ้าได้มันก็จะอัปโหลดเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ อัปโหลดเข้ามาเสร็จแล้วก็คลิกที่ภาพแล้วกด Replace ครับ แนะนำว่าให้ภาพเป็นแบบ wide screen หรือว่าแบบแนวกว้างแนวนอนนะครับ มันจะได้สมส่วนในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ผมจะลองพิมพ์เป็น
A few moments later.
ในส่วนอันอื่นๆ เราก็จะทยอยเปลี่ยนรูปภาพให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากเปลี่ยนให้ครบก็เปลี่ยนเท่าที่ต้องการจะใช้งานก็ได้ อาจจะใช้ตอนนำเข้าสู่บทเรียนเป็นเกมสนุกๆสัก 5 ภาพก็ได้นะครับ เพื่อที่จะใช้ได้ในเวลา 5 นาทีถึง 7 นาทีนะครับผม ทีนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เราจะกดนำไปใช้งานได้ยังไงไปดูครับ โอเคครับ สมมุติว่าผมทำการเปลี่ยนในทุกๆภาพแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วผมเปลี่ยนเป็นตัวอย่างแค่ 2 อันนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบนิดนึงนะครับ โอเค ตรวจสอบนะครับ ปึ๊บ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 โอเค เรียบร้อย ตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อสักนิดนึงก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใส่ TDS ต่อท้ายนะ โอเคนะครับ TDS TDS เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกด all set ครับ โอเค กด all set แล้วกด all set อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ้งนะครับ ก็จะทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกดไปที่ปุ่มแชร์นะครับ แล้วกด copy link ตรงนี้ copy เสร็จแล้วนะครับ คุณครูจะส่งไปให้นักเรียนเล่นเป็นรายบุคคลก็ได้ ในกรณีที่มีอุปกรณ์พร้อม แต่ถ้าเกิดนะครับไม่อยากยุ่งยาก หรือว่ามีอุปกรณ์ไม่พร้อม ต้องการใช้นำเข้าสู่บทเรียนโดยคุณครูพาทำกิจกรรมทั้งชั้นเรียนเนี่ย คุณครูก็นำมาเปิดในลักษณะแบบนี้เลยครับสมมุติว่าผมขออนุญาตกด preview mode กดโหมดนำเสนอเลยนะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ หรือเวลาคุณครูส่งลิงก์ไปให้นักเรียนเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันนะครับ กด full screen ได้นะ กด start ครับ ขึ้นมาในลักษณะแบบเฮ้ยภูเขาอะไรอยู่ที่ประเทศไหนเนี่ย ว่าไทยแลนด์หรือเปล่านะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดมันขึ้นเฉลยมาแบบนี้ไม่น่าจะได้นะ ผมคิดว่าตอนที่เราแก้เราจะต้องลบตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมีเครื่องหมายถูกติดมาด้วย เนี่ยนะครับ น่าจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะถ้าเกิดมีเครื่องหมายถูกติดมาด้วยเด็กๆจะรู้นะครับ เพียงแต่ว่าที่เขาใส่สัญลักษณ์เครื่องหมายถูกมาเนี่ย เขาเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะใส่เฉลยลงไปยังตัวเลือกไหนนะครับ ใส่เฉลยลงไปยังตัวเลือกไหน เพราะนะครับถ้าเกิดเขาไม่ใส่ไว้แบบนี้เนี่ย เราจะไม่รู้ว่าเขามีการฝังเอฟเฟกต์เนี่ย อันไหนที่เป็นตัวเลือกที่ถูก อันไหนที่เป็นตัวเลือกที่ผิด เพราะฉะนั้นเขาจึงใส่ในลักษณะแบบนี้มานะครับ ขออนุญาตกด reload ครั้งหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดตอบผิด เห็นไหมครับ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ try again ลองใหม่กด back กลับไปนะครับ มันก็จะกลับมาหน้านี้ กดถูก นะครับ ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ไปหน้าต่อไปได้ ในลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่าเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน โดยเฉพาะกับคุณครูที่สอนในระดับประถมวัย หรือประถมต้นในทุกรายวิชานะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่อยู่ในคลิปนี้ครับ และชอบคลิปประเภทนี้ ทุกท่านสามารถกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ 1 การกดติดตามเท่ากับ 1 กำลังใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะมีสื่อจะมีเกม จะมีอะไรดีๆ มาชวนคุณครู มาแบ่งปันให้คุณครูท่านไปพัฒนาการสอนของตนเองอีกนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ